การคบกันระยะทางไกลเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคนที่สามารถคบกันแล้วแบบว่าอยู่ไกลกันอะไม่ได้เจอกันนานๆแล้วสามารถไปรอดได้แบบหลายๆปีอะผมต้องบอกเลยนะว่าเก่งมากซึ่งผมเนี่ยได้รับคำปรึกษาจากคนที่คบกับแฟนอยู่ทางไกลเนี่ยแล้วก็มาปรึกษาผมเรื่องนี้เยอะมากเนาะว่าแบบทำไงให้รักทางไกลเนี่ยมันไปรอดซึ่งการที่ทำให้รักทางไกลไปรอดได้เนี่ยครับมันจะมี5สิ่งที่ผมมองว่าสำคัญกับการที่จะทำให้รักทางไกลเนี่ยมันไปได้อย่างราบรื่นเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าใครที่มีรักทางไกลแต่ไม่ทำ5สิ่งเนี้ยผมต้องบอกเลยนะจากมุมมองของผมนะผมไม่เห็นทางไปรอดเลยซึ่งถ้าใครที่คบกับแฟนและทางไกลอยู่อะคุณต้องลองมาดูเลยว่าคุณมี5สิ่งนี้ครบไหมหรือคุณขาดข้อไหนไปบ้างแล้วถ้าคุณรู้ว่ามันขาดข้อไหนไปแล้วคุณเอาไปเติมเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำให้ความรักทางไกลของคุณเนี่ยสามารถไปได้ดีมากขึ้นได้แน่นอนมาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับก็คือคุณต้องมีการพูดคุยและแชร์เรื่องราวให้กันฟังบ่อยๆครับการพูดคุยสำหรับรักทางไกลเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่การพูดคุยแบบเช้าชามเย็นชามนะทำอะไรอยู่กินข้าวยังไม่ใช่แบบนั้นนะเข้าใจคำว่าเช้าชามเย็นชามไหมคือแบบลวกๆอ่ะคือมันต้องเป็นการพูดคุยที่แบบว่าให้ความหมายกับมันให้จุดประสงค์กับมันให้มันเป็นเรื่องราวให้มันเป็นเรื่องที่แบบได้แชร์กันและกันเอาง่ายๆว่ามันเรียกว่า deep conversation คือบทสนทนาแบบเชิงลึกบทสนทนาแบบเชิงลึกเช่นไรคุณต้องคุยไปเลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไปทำกิจกรรมแบบนี้มานะกิจกรรมแบบนี้มันสนุกมากเลยมันทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ฉันได้เจอคนคนนี้แล้วฉันรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆที่มันเป็น detail เล็กน้อยพวกนี้คุณต้องแชร์เรื่องราวให้แก่กันและกันฟังเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่คุณคบกับคนที่อยู่ใกล้กันคุณได้เห็นสิ่งเหล่านี้กับตาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการที่คุณได้พบปะกับคนนี้คุณได้เห็นแบบชีวิตชีวาของกันและกันโดยที่ไม่ต้องพูดออกมาจากปากแต่คนที่อยู่ทางไกลกันน่ะคุณไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตาตัวเองได้เต็มที่แค่ได้แค่ลง story ลงโพสต์อย่างเงี้ยซึ่งการที่เขาได้ฟังความรู้สึกออกมาจากปากคุณมันก็ทำให้เป็นสีสันในชีวิตคู่ของคุณในแต่ละวันได้สำหรับรักทางไกลเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาที่คุณไปเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วคุณแชร์ให้กันฟังแล้วมันมีการ support ซึ่งกันและกันไอ้สิ่งพวกนี้แหละครับมันคือ deep conversation ซึ่งมันจำเป็นต้องมีกับความสัมพันธ์ระยะทางไกลต่อมาข้อ2ครับคือความเชื่อใจกันและกันรักทางไกลเราแทบจะไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยทำอะไรแล้วบอกเราหมดไหมหรือไหนที่เขาไม่บอกเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าเราแทบจะไม่รู้เลยนะสิ่งที่เรารู้ได้คือสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นซึ่งปัญหาหลักๆที่คนรักทางไกลเจอเยอะมากๆคือความไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันเพราะไอ้ด้วยความที่ว่าอยู่ไกลกันนี่แหละไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนึงแบบทำอะไรบ้างในแต่ละวันมันเลยเป็นอะไรที่ทำให้คนหลายคนที่คบกันทางไกลเนี่ยเลิกกันเพราะเรื่องนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นความเชื่อใจถือเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าหากว่าคุณคบทางไกลแล้วคุณไม่สามารถมีข้อข้อนี้กับคนคนนี้ได้ความสัมพันธ์รักทางไกลกับคนคนนี้ก็จะไปไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคบคุณจำเป็นต้องมีความเชื่อใจกับคนคนนั้นและเขาก็ต้องมีความเชื่อใจแบบเดียวกับที่คุณมีให้เขามันถึงจะไปกันรอดได้ดีต่อมาข้อที่3ครับคือความเข้าใจ กันและกันครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับว่าความสัมพันธ์รักทางไกลเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณเห็นเพื่อนคุณจับมือแฟนกอดแฟนจุ๊บแฟนแต่คุณแบบไม่ได้ทำตรงนั้นเลยคุณได้แต่คุยคิดถึงก็ได้ยินแค่เสียงเต็มที่ก็วิดีโอคอลมันจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดความอิจฉาน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเงี้ยเยอะมากๆเพราะฉะนั้นความเข้าใจถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆในความสัมพันธ์รักทางไกลการเจอปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์การคุยต่อหน้าเป็นสิ่งที่ดีกว่าแต่รักทางไกลไม่มีทางเลือกครับคุยได้แค่ในโทรศัพท์งอนกันตัดสายทิ้งหนีไปนอนอีกฝ่ายหนึ่งก็เอางงละหนีไปไหนบ้าวะไปเที่ยวไหนบ้าวะนั้นความเข้าใจมันจำเป็นต้องมีมากๆในความสัมพันธ์รักทางไกลต่อมาข้อ4ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะมันคือแผนระยะสั้นครับแผนระยะสั้นคือแผนที่คุณจะได้เจอกันในอีกเดือนข้างหน้า2เดือนข้างหน้าอะไรประมาณนี้คนเราเนี่ยครับเราจะอยู่ได้ในความสัมพันธ์เนี่ยคือเราต้องมีความหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราได้เจอเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาหาเราแล้วเดี๋ยวจะหายคิดถึงแล้วไอ้สิ่งพวกนี้ครับมันจะหล่อเลี้ยงเราทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคในแต่ละวันได้ถึงแม้มันจะยากแม้ต้องอดทนแต่เราจะฝ่าฟันไปได้เพราะว่าเรามีเป้าหมายด้วยกันคือเวลาคุณทะเลาะกันมีอะไรกันอย่างน้อยคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วอดทนอีกหน่อยอะไรเงี้ยนี่คือแผนระยะสั้นที่มันจำเป็นต้องมีตลอดเวลาเนาะต่อมาข้อ5ครับคือแผนระยะยาวแผนระยะยาวคืออะไรคือเฮ้ยเป้าหมายในความสัมพันธ์ของฉันกับเธอเนี่ยตรงกันไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยคบกันไปเนี่ยสักประมาณตรงเนี้ยถ้างานฉันอยู่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแบบว่าเก็บเงินแล้วฉันจะไปอยู่กับเธอที่ประเทศของเธอนะแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันนะซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายที่ฉันอยากจะทำแล้วเธอก็อยากจะทำเหมือนกันพอแผนระยะยาวมันมีปุ๊บเนี่ยเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นเนาะอาจจะไม่ต้องถี่มากก็ได้แต่เรารู้แล้วว่าเป้าหมายระยะยาวของเราคือเดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วตรงนี้เราต้องอดทนไปให้ได้เพื่อให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีจนไปถึงจุดที่เราต้องการให้ได้เนาะเราวาดฝันไว้ด้วยกันอะไรไปด้วยกันนี่คือแผนระยะยาวที่มันต้องมีในความสัมพันธ์แบบระยะทางไกลแล้วผมก็มองว่านี่แหละครับคือ5สิ่งที่สำคัญมากๆในความรักระยะทางไกลถ้าหากว่าใครที่เจอความสัมพันธ์นี้แล้วรู้สึกว่าไม่ชินอยากจะแบบว่าเฮ้ยมีวิธีคิดที่ทำไงให้ฉันสามารถชินกับความสัมพันธ์นี้ได้มากกว่านี้แล้วสามารถมีความสุขกับชีวิตตัวเองได้มากกว่านี้โดยที่แบบไม่ต้องแบบว่าคุยกับเขาตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วคุณควรเรียนคอร์สที่ชื่อว่า Make Him Crazy คอร์สนี้ชื่อว่าวิธีทำไงให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามคุณแต่ว่าผู้หญิงก็เรียนได้ผู้ชายก็เรียนได้นะต้องบอกแบบนี้ว่าคอร์สนี้จะทำให้คุณรู้ว่าการที่คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสชีวิตตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงและทำให้เขารู้สึกว่าไม่รักคุณน้อยลงนะแต่รักคุณมากกว่าเดิมในแบบที่คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยคุณก็สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้เขาก็สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้แล้วเราก็คุยกัน sharing กันในช่วงเวลาที่แบบว่าเรามาแบ่งปันความสุขด้วยกันซึ่งคอร์สนี้จะทำให้คุณเป็นคนแบบนั้นถ้าหากว่าใครสนใจนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถทักไลน์มาที่ไลน์@ชองคาริสหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับแล้วพบกันครับ ผมชองคาริสครับ